สวัสดีค่ะ วันนี้พาลูกชายมาว่ายน้ำทุกคน ที่หาดมิสชั่นเบย์จ้า นี่กำลังเล่นน้ำอยู่ เอาบอลมาเล่นด้วย น้ำค่อนข้างเย็น
แล้วกระโดดอะ
ตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบห้าองศาวันนี้ วันนี้ก็ไม่ไม่มีแดดจัด
เฮ้ย
จะมีเมฆ <laughs> ปกคลุมแดดออกบางช่วง
เฮ้ย
น้ำค่อนข้างเย็น
อะไร อะไร ไปไหน ดูนี่นะ ดูไว้นะ เฮ้ยมาแล้ว ออกไป ตรงนี้นะ ดูนะ ว่า น้ำมันจะขึ้นมาระดับไหนระดับนี้ ระดับสูง ระดับนี้นะ ระดับสูง เฮ้ยวัดน้ำได้จริงๆเหรอ ไป ไป อันนี้ระดับสูง สูงสุดอะ
บรรยากาศที่หาดในวันนี้นะคะ คลื่นค่อนข้างดีคลื่นค่อนข้างแรง คลื่นคลื่นค่อนข้างแรง
ด้วยนะ ไปเลย ไป อย่า อย่า อย่า
คลื่นค่อนข้างแรงนี่
เดี๋ยวนี้ หอยออกไป ไปละ ไม่ได้หรอก กลัวเหรอ เติมสุดเลยปะ
คลื่นมันแรงใช่ไหม
อ๋อ จบแค่ตุ้มแรง แรงกว่าที่คนที่ทำ
ใช่ไหมเออใช่วันนี้มันมันเป็น แต่ละวันไม่เหมือนกันหรอก โอ
แรง้
<laughs>
นี่ขึ้นแรงจริง โอ้ ขึ้นแรงมาก ผมจะลองทดสอบทดสอบนะ ดูนะ
โอ
เฮ้ย้ ได้
ตีไปโน่นเลย
มันเตะเล่นได้ เนี่ย เฮ้ย ตัว
ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ